สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง Channel พาท่านผู้ชมมารีวิวนะครับ งานวันพระราชสมภพนะเขากำลังเตรียมงานกันเลย วันพระราชสมภพของรัชกาลที่สิบนะครับ คือก็จะมีรำถวายกันอยู่เลย ผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมมารีวิวนะครับ ไหนๆ <laughs> ก็ผ่านมาได้จังหวะพอดีนะครับท่านผู้ชมก็ขออนุญาตท่านผู้ชมรีวิวให้ชมนะครับ มีการนะครับนะครับ มีรำถวายนะครับ ก็จะเป็นนะครับ อยู่ตรงวัดราชนัดดานะท่านผู้ชมเป็นการรีวิวนะครับ รีวิวนะท่านผู้ชมนี้รำถวายนะครับ ที่หน้าพระลานนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็จะมีการตีกลองกันนะท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นศิลปะทางเหนือนะท่านผู้ชมนะครับ น่าจะเป็นทางเหนือนะครับ น่าจะเป็นทางเหนือนะครับกำลังคึกครื้นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นประเพณีนะครับนี่หน้าพระลานนะครับ วัดราชนัดดานะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพารีวิวกว้างๆนะครับ ก็จะมีคนมารำถวายนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นการแสดงสดเลยนะท่านผู้ชมนะครับ นี่รำถวายเอ๊ะผมดูไปคงจะไม่ใช่ทางเหนือนะผมไปน่าจะเป็นทางทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะท่านผู้ชมนะครับ ผสมกันผสมกันนะครับ ผสมกันนะครับ ก็จะมีนะครับ การรำถวายนะท่านผู้ชมนะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงามเนาะนะครับ ถามคนแถวนี้เขาบอกว่าเป็นวันเกิดนะครับล้นเกล้ารัชกาลที่สิบปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีการมารำถวายนะครับก็ถือว่าเป็นอีก กิจกรรมหนึ่งนะที่ ที่น่าสนใจแล้วก็ นะครับ สวยงามงดงามแล้วกันผมใช้คำว่างดงามแล้วกันนะ นะครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นอีก กิจกรรมหนึ่งนะครับพอดี ช่วงจังหวะ มาพอดีนะท่านผู้ชมก็เลย พาท่านผู้ชมมานะครับรีวิว นะครับ ครับจะอยู่ตรง หน้าพระลานนะครับวัดราชนัดดา นะครับ ท่านผู้ชม นะครับอันนู้นก็จะเป็นปราสาทโลหะเนาะ นะครับเป็นปราสาทโลหะ ผมว่า ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าถ่ายถ่ายทอดออกไปสู่ ต่างประเทศเนี่ย มันจะสวยงามมากเพราะว่าหนึ่งลาน หน้าพระลานแห่งนี้จะมีการจัด landscape นะครับ นะครับจัดภูมิทัศน์ ใหม่ นะครับมันก็จะมีความสวยงามมากเลย นะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็น อีก หนึ่งกิจกรรมนะครับ แต่งชุดแต่งอะไรกันก็ สวยงามนะมีดนตรีมีการฟ้อนนะครับท่านผู้ชม นะครับถือเป็นการรำถวายนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นการรำถวาย นะครับก็คงจะ รอเวลานะช่วงนี้นะครับ รอเลิกรอเวลานะครับก็จะมีคนที่เขา เตรียมการไว้ตรงนู้น นะครับเพราะอากาศช่วงนี้มันก็ยัง ค่อนข้างร้อนนะ <laughs> เพราะว่า ถึงจะมีเมฆแต่ก็ยังร้อนนะท่านผู้ชมเพราะช่วงนี้มันจะช่วงประมาณสามโมง สามโมงกว่านะครับท่านผู้ชมสามโมงเย็นนะ นะครับก็จะมีการฟ้อนการ ดนตรี นะครับ นะครับมันก็จะมี นะครับ นะครับ นะครับถือว่ามีความงดงามนะครับท่านผู้ชม นะครับมีความงดงาม นะครับเป็น เอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะ แต่ละภาคนะครับท่านผู้ชม ครับ นะครับ ก็คงจะเล่นกันเตรียมการกันก่อนต่างชาติชอบท่านผู้ชม ชาวต่างชาติชอบนอนต่างชาติยิ้มเลยเพราะ ดนตรีไทยก็มีความ งดงามนะครับ มีเสียง ของแต่ละภาคที่เป็นเอกลักษณ์นะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ นี่ก็จะมีการเต้นการรำนะครับ สนุกสนานนะท่านผู้ชม นะครับ นะครับ ก็เลยเอา นำไฮไลท์ตรงเนี้ย มาฝากท่านผู้ชม นะครับ สนุกสนานนะท่านผู้ชมนะ เออฝรั่งชอบ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอ จบรีวิว จะเรียกว่าอะไรดี รำถวายแล้วกันครับ พิธีรำถวาย วันเกิดรัชเกล้ารัชกาลที่สิบแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนคลิปนี้ ผมขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ